สวัสดีค่ะ ร้านติดตั้งเครื่องเสียงพูนทรัพย์ชลบุรีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว คำยืนยันจากลูกค้านะคะ ลูกค้าติดตั้งชุดนี้นะคะ เป็น Isuzu All New 4 ประตู ชุด 12 นิ้วราคา 19,900 บาทค่ะ ลูกค้าค่ะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งงานที่ร้านนะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจครับ
ประทับใจเนาะงานเรียบร้อยไหมคะ
ครับ เรียบร้อยครับ ถูกใจครับ
แต่คุ้มค่ากับราคาไหมคะพี่
คุ้มค่าครับ
ช่างให้คำแนะนำดีไหม
มีครับ
ดีเนาะค่ะ ตัวสินค้าศูนย์รับประกันนะคะพี่มีประกันให้1 ปีนะคะ
ครับผม
ถ้ามีปัญหาอะไรที่เข้ามาหน้าร้านได้ตลอดเลยนะคะ
ได้ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาฟังรีวิวเสียงกันนะคะ พี่ว่าเปิดเสียง
I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. I'm only one call away. Sí, sé que es que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo tú me sales y así la función. Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos están pidiendo más. Hasta que tu mano se yo enamoro. Despacito, quiero respirar tú que yo despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.